สวัสดีครับ ผม Kun Kun ครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับ map Cook Burger กันนะครับทุกคนไป ฝึกนี่มาแล้ว ก็ลูกค้าคนแรกมาแล้ว อันนี้คืออะไรเอ่ย ซอสมะเขือเทศเหรอ อะไรอ่ะ เขาต้องการผมไปดูตรงนี้ก็ได้ใช่ไหม ใช่ แล้วพี่เขาอยู่ไหนอ่ะ พี่เขามาเล่นด้วยเนี่ย พี่ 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 เอาพี่เขามาแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวพี่ทำอาหารก่อนเลย เดี๋ยวไปสั่งอะไรพรุ่งนี้เพิ่มให้ เดี๋ยวดูก่อน ฟึบ เปิด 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 ขี้ขวา เอา นี่ ก็เรียกว่ายังมีเยอะอยู่นะ โอ้ยนิดนึง ฝึกควบคุม โอเค ผมมองอย่างนี้ดีกว่า ผมมองอย่างนี้ดีกว่า ผมชอบอย่างนี้ โอเค ลูกค้าคนต่อไปมาแล้ว เขา ไหนอะ เขาคิดอยู่ โอเค ยังไงบ้างครับพี่ โอ้ย อันนี้คือ อะไรก็ได้เหรอ ใช่ไหม ถ้าอะไรก็ได้ผมทำเฟรนช์ฟรายให้เลยแล้วกัน อ้าว จานมาด้วย โอ้ย จานหมุน โอ้ย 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 ชึบ นี่ ชึบ เอาเตะจานอีก โอเค เฟรนช์ฟรายเสร็จยัง ยังไม่เสร็จ โอ้ย ขาผมเริ่มเกียม โอ้ย เมนูที่3แล้วทุกคน เนี่ย อันนี้คืออะไรไม่รู้ มีสีแดงอย่างเงี้ย พี่ครับเร็ว พี่ต้องรีบทำอันนี้ครับ เขารีบ เดี๋ยว เสร็จแล้ว เดี๋ยวผมเอาไปเสิร์ฟมัน ปึ๊บ เอา ได้ยัง ปึ๊บ ได้แล้ว แล้วให้คนไหนวะเนี่ย ให้คน เสื้อแดงใช่ไหม Please make me a best burger ครับ ขอบคุณมาก เอ้า เขากินไปแล้ว เอ้า นี่ไง ไม่ใช่ อ๋อ ถ้าเป็นรูปดาวก็คือ น่าจะเป็นอะไรก็ได้ที่เป็นเบอร์เกอร์นะ ก็คือ แต่ห้ามเป็นเฟรนช์ฟราย <laughs> ไอ้นี่อะไรเนี่ย <laughs> เอาไปเสิร์ฟได้ยัง เอาอันนี้ไปใส่จาน เหมือนเด้เลย ตรงใจลูกค้า ครับ อร่อย เบอร์เกอร์แท้แน่นอน 100% นี่ได้เงินด้วย 10 บาท โอเค ไว้ตรงนี้ นี่ นี่ โอ้ย ทำไมผมจนอ่ะ พี่เขารวยจัง เดี๋ยวผมทำบ้าง อุ้ยอันนี้ที่มันเป็นอันนี้คืออะไรไม่รู้อะ เหลืองเหลือง อันเดี๋ยวทำ โอเค อ้าวอันนี้ของพี่เหรอ เดี๋ยวแล้วเอาจานจากไหนอะตรงนี้ใช่ไหม ปึ๊บ อ้าว ที่ขวา โอเค เดี๋ยว ชึบกดอีปึ๊บ พี่เขาทำมาไหนไม่รู้อะ แต่ผมจะทำอันนี้นะที่มันไม่ใส่ผัก ชีสสองเนื้อสอง เนื้อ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  แล้วเนื้อเอาจากตรงไหนเอ่ยนี่ไงนี่ไงเนื้อ เนื้อสอง เนื้อ โอ้ยเนื้อ อันนี้คืออะไรเอ่ย นี่ต้องรอทำอาหารเนาะ เนื้อสองวัวนี่พี่แกเสร็จยังเร็ว <laughs> อันนี้คือเสร็จแล้วเหรอแล้วเราปิดขนมปัง <laughs> ไปแล้วไปเสิร์ฟ แล้วใครเนี่ยใช่ใครก็ไม่รู้ คน นี้ ครับรอคิดตังค์ มา นี่เป็นไงล่ะ บะ เฮ้ยเสร็จแล้วเหรอ โอ้อันนี้ยังไม่เสร็จนี่ใช่ไหม overcook overcook คือมัน ไหม้แล้วเหรอ ไม่รู้อะ แล้วก็ชีสสอง ชีสหมดแล้วไปซื้อ อ๋อนี่ไง อันนี้ใช่ไหม นี่ใส่ซอส เห็นป่ะไอเนี่ยสีแดงสีแดงกับสีเหลืองก็คือซอสมายองเนสกับซอสมะเขือเทศนะเราไปตรงนั้นทำไมตรงนี้ก็มี อ่ะเดี๋ยวเอามาเลยกัน เพราะว่าอยู่ตรงนั้นก็ไม่ได้ใช้หรอก ไหนกด Q ดิ เลือกอ่ะเอาซอสมาให้เดี๋ยวไปสั่งมาเพิ่ม เดี๋ยวซื้อให้เดี๋ยวขาดอะไรบ้างเนี่ยขาดทุกอย่างเลย อ่ะสั่ง ฟึบมาแล้ว นี่ โอเคครับ ไม่มีแมวด้วย นี่มาจับหนูตรงนี้แถวนี้หนูเยอะ มา ฮึบ หยิบ อ้าว อ๋อหยิบคลิกซ้าย ผมไปกดคลิกขวาเปิดแน่เลย นี่มาแล้ว <laughs> ไปแล้วครับพี่ ร้านเราเรียกว่ามีสุขอนามัย เงียบไปยังไงเนี่ย ผมจะไม่หยิบทีละแผ่นแน่ เออ ลากออกมา ลากออกมาก่อน โอเค ร้านของเราต้องมีสุขอนามัย ร้านเราเรียกว่าการันตีว่าไม่มีหนู เนี่ย อย่างนี้เลย ชึบ ชึบ ร้านเราเรียกว่าการันตีนะ ไม่มีหนู เห็นปะเนี่ย ขนาดนี้หนูยังไม่มาเอาอ่ะ อีก2ชิ้น อุ้ยมาแล้ว อย่า ไปแล้วอ่ะ หนูมาแล้วตัวหนึ่งทุกคน ผมเก็บชีส เป็นไงบ้างครับ พี่อยู่ไหนเนี่ย เป็นไฟอ่ะ ไฟยังไม่ได้ลงเลย เป็นไฟใส่ซอสมะเขือเทศอันหนึ่ง โอ้ย พี่เขาไปไหนอ่ะ ผมตัวเริ่มกลายเป็นเฟรนช์ฟราย อันนี้เขาเอาแฮมเบอร์เกอร์อะไรก็ได้ เร็ว แฮมเบอร์เกอร์อะไรก็ได้ แฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์ที่มีแต่ชีส เอาไปแฮมเบอร์เกอร์ที่มีแต่ชีส โอ้ยไปชีสติด ชีสไม่ติด <laughs> ใส่ขนมปัง เออ ใส่ขนมปังก่อน แล้วใส่ชีส โอ้ย แย่งชีส ชีส2อัน ชีส เออ เราไปเสริมให้ ใครวะ ที่เอาอะไรก็ได้ ใครอ่ะ เอ้า เขาหายไปแล้วอ่ะ เนี่ยเหรอ เอ้า แล้วให้ใครไปก็ไม่รู้ อะไร เรียบร้อย อะไร โอ้ ไหม้หมดแล้วเนี่ย โอ้ พี่ไม่ดูแลเลย เป็นไฟไหม้หมดแล้ว ดูดิ เราจะทำทันไหมเนี่ย เดี๋ยวไปสั่ง เดี๋ยวไปเอาเฟรนช์ฟรายมาเพิ่มให้ พี่ทำไปทำอะไร ขนมปังหมด ทำไมไม่กดเอาเองวะ โอ้โอ้โอ้ดูขนมปัง ขนมปังมีชีวิต <laughs> ดิ้งเลย <laughs> ขนมปังอะไรเนี่ย สูตรพิเศษจากทางร้าน ดู ขนมปังสูตรพิเศษจากทางร้าน ไป รีบทำเดี๋ยวไปทิ้งให้เองกล่องเนี่ย เดี๋ยวเปิดกล่องให้ด้วย ทำไป นี่ไงเปิดตรงนี้ด้วย โอ้ยใส่เข้าไปสิ โอ้โหโอ้โหโอ้ย อะไรอะ ทิ้งทั้งกล่องเลย โอ้ไม่ได้ตังค์ เดี๋ยวเราดึง ฝึก นี่ งั้นเรามีสุขอนามัย เรียบร้อย เร็วๆดีเนี่ยลูกค้าเราทันเนี่ยไม่ทันแล้วเนี่ยเป็นไฟอ่ะ เห็นไฟก็ไม่ลง เอาเป็นไฟ ไฟรู้สึกตู้นี้ไม่มี ต้องไปเอาตู้แช่เย็นอยู่นู่น เปิดเอาไว้ด้วยกัน อันนี้จานเรา อย่ามาแย่งพี่ไม่เอาไม่ให้ ดู โอเค ขารู้สึกกลายเป็นไฟขึ้น โอเค อุ้ย ดูกรอบขึ้นแล้วใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเอามายองเนส ยองเนสอยู่นี่ ใส่มายองเนสก่อนได้ไหม ไม่ได้ เสร็จแล้ว โอ้ย ใส่ แล้วใส่ยังไงวะเนี่ย คิว เสร็จแล้ว เอาไปเสิร์ฟ อุ้ยเป็นไฟ ใครสั่งเป็นไฟ ใครสั่งเป็นไฟเป็นไฟฟึบ ไหน นี่ค่อยมาก้าวเลยอ่ะ มีติ๊บด้วยใช่ไหม ขอบคุณครับ มีอะไรอีก เฟรนช์ฟรายอีกแล้ว เดี๋ยวลงเฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายอยู่นี่ มาเฟรนช์ฟรายเขาไม่รู้หรอก แฮมเบอร์เกอร์ ของพี่เขาหลบก่อน เอาขี้ขวานี่ว่ะ ชอบลืมอ่ะ นี่ไง เอา แฮมเบอร์เกอร์ชีส เฟรนช์ฟราย ยังไม่เสร็จอีกเหรอ เสร็จแล้ว เสิร์ฟเฟรนช์ฟรายก่อนแล้วกัน โอ้ย เออ ปรับ รอเก็บตังค์เลย นี่ เรียบร้อยรวย โอเค โอเค เอาจานผมหาย อ๋อ เอาไปเสิร์ฟเฟรนช์ฟรายเลยนี่หว่า ผมเอาไปเสิร์ฟเอง เฮ้ย ขาดชีสแผ่นหนึ่ง พี่ขาดชีส เดี๋ยว มายองเนสอะพี่ลืมใส่มายองเนส ใส่แล้วอีกเหรอ พี่ใส่หมดแล้ว ไหนอะพี่ คนไหนอะ คนเนี้ยเหรอ แต่พี่ไม่ได้ใส่ผักเหรอ น่าจะเสิร์ฟผิดคนอะ ไม่เป็นไรหรอก เฮ้ย แต่ได้2 บาท ขอบคุณครับ เออ เดี๋ยวทำของอะไรก็ได้เอง ทำง่ายดี พี่ทำอันยากๆนะ โอ้ย โอ้ย ชุบ อี เอ้า มันด้านบน ด้านล่าง เอา นี่ก็ด้านบน ด้านล่าง ใช่ นี่ด้านล่าง โอเค เสร็จปุ๊บ เราจะใส่ ชีส ไป เราจะใส่ผัก เฮ้ย ผักเราอยู่ไหนอะ ผักเราหมดอีกแล้วเหรอ ตอนนี้มีเนื้ออยู่ เอาผักหมด ไม่เป็นไร เราใส่เนื้อก็ได้ ตอนนี้เนื้อไหม้แล้ว พี่เนื้อ โอ้ย หนู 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 ฆ่าลียังไงมาเข้าอยู่ในนี้ โดนแน่ ทิ้งถังขยะ เดี๋ยว เดี๋ยว เอาเนื้อก่อน โอ้ย หนูอีกตัว มันเอาไปแล้ว ไม่เป็นไร โอ้ย เอาลืมทอด เร็ว เร็ว จะทันไหมเนี่ย ลูกค้ารอแป๊บหนึ่ง เอาขนมปังด้านปิด เดี๋ยวเรามารอ เร็ว เสร็จแล้ว ขนมปังปิด เออ เสร็จ ไป โอ้ย ใครวะ นี่คนนี้ เออ กินดู เป็นไง โอ้โห เบอร์เกอร์เข้าหน้า นี่ เหรียญหนึ่งอ่ะ เฮ้ย ได้ไง ไม่ได้การแล้วทุกคน ต้องใช้สูตร ต้องใช้มาตรการนี้แหละ เมนูละสุดยอดของทางร้าน เฮ้ย ขอขนมปังด้านนั่นเปิดหน่อยดิ อุ้ย หนู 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 โอ้ย อย่า อย่านะ อย่า อย่านะ โดน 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 พี่ผมยืมหน่อย อย่างนี้ ลูกค้าต้องชอบแน่ นี่ อย่างเงี้ย เมนูนี้ใครๆก็ชอบ ดู โอ้โห ไปทุกคน เดี๋ยวเสิร์ฟให้เลย พี่คนไหนรีบ รีบเหรอ เอาเงินไปกินดิ อร่อยไหม นั่นแหละ เอาเงินให้เลยนะ นี่ ได้หกด้วย เฮ้ย เสิร์ฟเงินให้ลูกค้า แล้วได้เงินมาแบบเพิ่มขึ้นแบบหกเท่า ไว้ เรียบร้อย สุก โอเค นี่ใช่ไหม มา มา ร้านเราก็เป็นร้านธรรมดาทั่วไป วางหนูไว้ก่อน โอเค เอาหน้าขนมปังด้านเปิดหน่อย อุ้ย อุ้ย หนูอีกตัว โอ้ย จับหนูไว้ <laughs> แล้วทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ตอนเนี้ย ขนมปังด้านเปิด เอ้า เอ้า ขนมปังมีด้านเปิดสองด้าน หาตัวสุกๆ นี่ วางได้ไหม วางสิ วาง ไม่ได้เลย กินไหมพี่ เฮ้ย อีกแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว อะไรเนี่ย <laughs> หนูใหม่ เฮ้ย หนูมันจะหนี ไม่หนี วาง เรียบร้อยทุกคน หนูใหม่ <laughs> ต่อไปทุกคน อันนี้ไม่ทันแล้วดูทรง เดี๋ยวอะไรดีอ่ะ เดี๋ยวผมเอา ดูว่าทำไปเถอะ ทำไมไม่มีขนมปังด้านเปิดเลยวะ เอานี้แหละ เออ เดี๋ยวเอาชีส แปะ นี่เสร็จแล้วด้วยหมดแล้ววาง หากแห้งไว้โอเค แล้วเดี๋ยวก็ผัก นี่ แล้วก็ขนมปังด้านปิด แปะ เรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟ นี่คนนี้คนนี้ นี่ อุ้ยหมุนหมุนหมุนด้วยเอา เห็นป่ะเขาชอบ แปะเรียบร้อย ดู ทำไมผมยังจนอยู่เลย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนปิดคลิปเราต้องเสิร์ฟเมนูที่ดีที่สุดในร้านก่อน เราจะเสิร์ฟนี่ เราทำอันนี้ โอเค เราจะเป็นเนื้อ2ชีส2ผัก1นะ ทำดีๆทำดีๆเร็ว ขนมปังหมด ผมสั่งก่อน เร็วพี่รีบ เร็ว ขนมปัง ขนมปังมาแล้ว นี่ อ้าวคนนี้มันเป็น ส่วนท้ายรู้สึกเรายังเหลือส่วนหัวไหมไม่เหลือ เดี๋ยวดูก่อน นี่เหลืออยู่ ได้ไป นี่ ช่วงนี้เนี่ยเหลือไว้ จุบ ให้เราใส่ ทอดเร็วพี่ เสร็จแล้วเหรอ เยี่ยมมาก ชีส เอาชีสไปด้านล่าง อุ้ย แล้วชีสอีก เอาอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอย่าเล่นดิ นี่ผัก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  หลบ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  ปรับ เอาขนมปังด้านหัวมาสิพี่ เอามา ไป ไป เขาให้ใส่ซอสมะเขือเทศอะผมใส่ซอสมะเขือเทศ ใส่ไป ผมใส่ซอสมะเขือเทศ เร็ว มะเขือเทศ ใส่ ใส่ ใส่ดิ ใส่เลย ใส่ ทำอะไร จับยากด้วย ใส่ ใส่แล้ว ไปได้ แล้วใครสั่ง เห็นแล้วเห็นแล้ว เป้าหมาย มา เอาดิ ขอ 12 ปึ๊บ นี่เท่าไหร่เนี่ย 13 โอ้โห โคตรเยอะ รวย ฟึบ มา ฟึบ ก็มีแค่นี้แหละ ก็ขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคน บ๊ายบาย